คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรังฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
กลับเข้าสู่ชั่วโมงที่2นะคะกับรายการเวทีคนตรังทางสวทตรัง FM 91.25 MHz ค่ะยังคงอยู่กับดิฉันสายชนธรรมกุลแล้วก็ทีมงานสวทตรังกันนะคะมาต่อกันที่เรื่องของประชาชนค่ะมีการแนะนะคะว่าให้ดูแลตัวเองก่อนออกเดินทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ค่ะโดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าหลังเทศกาลสงกรานต์เนี่ยคาดว่าสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะเพิ่มสูงขึ้นนะดังนั้นค่ะเพื่อชะลอการระบาดนะคะก็ต้องขอความร่วมมือประชาชนทุกคนโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวค่ะที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาไปพบปะญาติผู้ใหญ่ขอให้มีการ Self Clean Up ตัวเองนะคะก็คือทำตัวเองให้ปลอดเชื้อก่อนการเดินทางกลับค่ะพร้อมขอให้ตรวจคัดกรองด้วยตนเองด้วย ATK ทั้งก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนาและก่อนกลับเข้าทำงานส่วนผู้สูงวัยและกลุ่มเสี่ยง 608 นะคะก็ขอให้เพิ่มภูมิคุ้มกันตนเองค่ะด้วยการรับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้ครบโดสนะคะแล้วก็รับเข็มกระตุ้นด้วยนะส่วนกรณีค่ะที่มีคนนะคะออกมานะให้ข้อมูลแสดงความเห็นว่าวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อและสงสัยภูมิคุ้มกันที่ได้รับจากเข็มกระตุ้นอาจเป็นภูมิคุ้มกันไม่ดีต่อร่างกายนะคะรวมถึงว่าภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยไม่มีจริงเพราะยังมีการติดเชื้อซ้ำๆค่ะ ทั้งที่มีการฉีดวัคซีนไปแล้วแล้วก็ติดเชื้อไปมากแล้วนั้นนะคะทางนายแพทย์โอภาสกล่าวว่าข้อมูลโควิด -19 เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะคะคุณผู้ฟังมีความไม่แน่นอนสูงฉะนั้นการพิจารณาหรือว่าตัดสินใจเรื่องใดในภาคปฏิบัติระดับประเทศเนี่ยคือต้องอาศัยความคิดเห็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะต้องอาศัยความคิดเห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ของผู้เชี่ยวชาญนะคะรวมทั้งสมาคมวิชาชีพที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ใช่ความเห็นของคนใดคนหนึ่งนะคะส่วนใหญ่ข้อมูลที่ออกไปเนี่ยจะเป็นความเห็นโดยที่มีข้อมูลมารองรับนะย้ำว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมีประโยชน์นะคะคำว่าภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยมีหลายประเทศที่เป็นตัวอย่างพอติดเยอะๆค่ะแล้วเกิดภูมิคุ้มกันมากๆการระบาดก็ลดลงเป็นการยืนยันว่ามีภูมิคุ้มกันหมู่แต่ภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้แปลว่ามีแล้วจะไม่ติดเชื้อนะคือมีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วจะไม่ติดเชื้อนะคะ แต่มีแล้วเนี่ยเชื้อ คือเขาบอกว่าแต่มีแล้วเนี่ยติดเชื้อได้แต่ว่าไม่ระบาดมากขึ้นนะคะนั่นเองอย่างไรก็ตามการฉีดวัคซีนก็มีความสำคัญนะคะการที่ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตลดน้อยลงส่วนหนึ่งเพราะว่าฉีดครอบคลุมบุคลากรรวมทั้งประชาชนได้ค่อนข้างที่จะมากนะและเห็นว่าคนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่อาการน้อยนะคะอยู่ที่บ้านพอหายก็บอกว่าเป็นเพราะวัคซีนช่วยย้ำอีกทีนะว่าโดยเฉพาะกลุ่ม608นะคะที่มีความกลัวในเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วกลัวว่าจะเสียชีวิตเนี่ย มากไม่ต้องกังวลนะคะคือตอนนี้เนี่ยการฉีดวัคซีนและเสียชีวิตเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากกว่าเดิมมากเลยนะคะเพราะว่าตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยพบวัคซีนป้องกันการเสียชีวิตได้ 40-50 เท่าด้วยกันนะคะยังไงก็ย้ำนะคุณผู้ฟังว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนยังคงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ